4 ราศีดวงดีจัดหนัก การงานก้าวกระโดด เตรียมรับโชคก้อนใหญ่ที่กำลังรอคอย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีเข้าสู่อาทิตย์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมแล้ว ดวงมาฟ้าเปิด ดาวอังคารมีการโยกย้ายราศี การเงินจะดีขึ้น การงานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ได้แก่ ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม ชาวราศีเมษ การงาน ดวงแรงช่วงปลายเดือน ชาวราศีเมษเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ให้ดี เพราะดวงคุณมีเกณฑ์เกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกี่ยวกับการทำงานในช่วงระยะนี้ แต่ไม่ต้องกังวลใจไป เพราะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่หากมีปัญหาก็จะเกิดขึ้นในไม่ช้า ความรักคนมีคู่ช่วงนี้วุ่นวาย เพราะคุณคิดแต่เรื่องงานจนไม่ค่อยมีเวลาให้กัน คนโสดแม้ว่าจะมีคู่ แต่ดวงชะตายังไม่เอื้ออำนวยให้พบรักแท้ ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภช่วงนี้ยิ่งทำก็ยิ่งได้ ดวงมาฟ้าเปิด ไม่ว่าจะทำงานใดก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ และคุณจะกลายเป็นดาวเด่นในไม่ช้า แนะนำให้คุณทำบุญบริจาคซื้อเครื่องมือแพทย์เพื่อเป็นการเสริมดวง การเงินคุณจะพบค่าใช้จ่ายอันหนักหน่วงในไม่ช้า แนะนำให้คุณเริ่มวางแผนการเงินตั้งแต่ตอนนี้จะดีที่สุด ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์พัฒนามากขึ้นตามกาลเวลา คนโสด มีเกณฑ์มีคนมารักมาชอบ ซึ่งมีคนรักคุณอยู่แล้วแต่ไม่กล้าแสดงออก ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ชาวราศีสิงห์มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือย้ายไปทำงานที่ดีกว่า แต่ก็จะเหนื่อยเพราะภาระหน้าที่มากขึ้น การเงินดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก เพราะไม่มีเรื่องหนักใจเหมือนเมื่อก่อน แนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับอาหารการกินเพื่อเป็นการเสริมดวง ความรักคนมีคู่ รักกันมากขึ้น เพราะคุณและคนรักเจออุปสรรคด้วยกันมากมาย คนโสดมีเกณฑ์มีคนเข้ามาในชีวิต แต่จะเป็นความรักที่ใช้เวลาค่อยๆสานสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไป ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ชาวราศีตุลการงาน ดวงชะตาชาวราศีตุลถือว่าดีมาก โดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงาน เพราะคุณจะไม่ต้องพบเจอกับอุปสรรคหนักๆแบบที่ผ่านมา ความสำเร็จเริ่มบังเกิด หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานมานาน การเงินเริ่มมองเห็นแนวทางการสร้างรายได้จากช่องทางอื่น นอกจากช่องทางหลักที่ได้อยู่แล้วในปัจจุบัน ความรักคนมีคู่ต่างคนต่างยอมลดลาวาศอก ความรักจะได้ยั่งยืน คนโสดอยู่ๆก็จะมีคนมารัก แต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าจะรับรักเขาหรือเปล่า หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ